อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้ว และเทวดาและพรหมทั้งหมดจนบรรดาและบรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายในชาติปัจจุบัน ถึงแม้หากจะบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีการคล่องตัวในความเป็นอยู่ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขอองค์สมเด็จพระบรมครูเป็นต้นจงบันดาลให้เกิดมี และนอกจากนั้นขอบรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายทุกหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัย ขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใด จะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจนเข็ญใจจงอย่ามีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ หาภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สังวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอญาติโยมโชคดีมีสุขนะมีความสุขสมหวังทุกอย่างปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนานะจ๊ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอทุกคนรวยมากๆนะ